ที่ประเทศเยอรมนีเกิดความเสียหายอย่างหนักหลังจากที่ตู้ปลาขนาดยักษ์แตกที่กรุงเบอร์ลินค่ะ ผู้อยู่ในเหตุการณ์บันทึกภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังตู้ปลาขนาดยักษ์สูง สิบสี่ เมตรในโรงแรมใจกลางกรุงเบอร์ลินของเยอรมนีแตกทำให้มวลน้ำราว หนึ่ง ล้านลิตรไหลทะลักและพัดพาสิ่งของกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สอง คน เจ้าหน้าที่ระดมกำลังมากกว่า หนึ่งร้อย คนเพื่อรับมือกับเหตุการณ์พร้อมทั้งปิดเส้นทางจราจรบริเวณใกล้เคียงเนื่องจากเศษซากปรักหักพังไหลไปกองบนท้องถนน มีการคาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะมาจากอุณหภูมิที่เย็นจัด ตำรวจยังคงอยู่ระหว่างสอบสวนเหตุการณ์ อควาโดมถือเป็นตู้ปลาทรงกระบอกที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งตรงกลางตู้มีลิฟต์แก้วที่ผู้โดยสารสามารถชมปลาหลากหลายพันธุ์จากภายในลิฟต์ได้ด้วย เจ้าหน้าที่ตุรกีรุดเข้าตรวจสอบซากรถยนต์คันหนึ่งที่ถูกใช้ทำระเบิดรถยนต์หรือคาร์บอมโดยมีเป้าหมายเพื่อโจมตีรถบัสของตำรวจทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ เหตุโจมตีเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้เป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า ห้า ปีทำให้ตำรวจบาดเจ็บ แปด นาย ในจำนวนนี้ สอง นายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเป็นอันตรายต่อชีวิตไม่มีฝ่ายใดออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น